ชาวราศีสิงห์ครับ เราก็มาพบกันเหมือนเดิม ในรายการของช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ ในช่องของเรานั้นก็จะมาพูดถึงในเรื่อง ของการที่ต้องระวังของชาวราศีสิงห์กันในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ ตั้งแต่ในวันที่เก้านั้นดาวพระศุกร์จะเข้าสู่ในราศีกรกฎ สิ่งที่ท่าน จะต้องระวังนั้นก็มีอีกหลายอย่าง เหตุที่ท่านจะต้องระวังนั่นก็คือในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงาน ที่เรียกว่า งานเล็กหรือว่าจะเป็นงานใหญ่ในช่วงนี้ท่านก็ต้องระมัดระวัง อาจจะมีการที่เรียกว่าทำไปแล้วก็ไม่สำเร็จอาจจะต้องกลับมาทำอีกเรียกว่า งานง่ายๆนั้นก็จะกลับมาเป็นงานที่เรียกว่ายาก ทำแล้วก็จะต้องมาทำอีกถ้าหากว่าท่านทำงาน ร่วมกับคนอีกหลายคนในช่วงนี้ก็อาจจะมีการปวดหัวเกิดขึ้นกับตัวท่านได้บางคนบางครั้งนั้นความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกับตัวเราจึงทำให้เรานั้นต้องปวดหัวและต้องคิดมากและอีกอย่างหนึ่งท่านจะต้องระวังในเรื่องการคบคนหรือว่าคนบางคนนั้นเข้ามาหาเรามาอยู่กับตัวเรานั้นเขาอาจจะพูดจาอะไรนั้นก็ไม่จริงใจอะไรกับเราบางทีบางครั้งเขาพูดจาอาจจะเป็นการเรียกว่าพูดดีแต่ในใจของเขานั้นคิดอาจจะหลอกลวงเราหรือว่าไม่จริงใจอะไรกับเราจะทำอะไรก็มีการที่เรียกว่าซ่อนๆลับๆล่อๆเรียกว่าทำให้เรานั้นต้องหวาดระแวงอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของเก่าๆหรือว่าเรื่องที่เคยผ่านมานั้นเกี่ยวกับ การที่เรียกว่าบ้านใกล้ชิดติดกันอันนี้ก็ให้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้สำหรับบ้านใกล้ชิดติดกันโดยมากก็จะเป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆอาจจะมีการที่เรียกว่า วางสิ่งของอะไรเข้ามาขวางหรือว่ามาทำให้เรานั้นต้องวุ่นวายลำบากใจในเรื่องของการเดินการเหินอีกอย่างหนึ่งในเรื่องที่ทางอันนี้อาจจะมีสิ่งของเข้ามาบังหรือว่ามาขัดขวาง บ่อยครั้ง ที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังกันให้ดีในเรื่องที่ดีๆก็มีอยู่ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการหลอกลวงอาจจะมี เรียกว่ามิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงตัวท่าน อาจจะโทรเข้ามาหาหรือว่า มีการเจรจาอะไรในเรื่องการเงินการทอง อันนี้ท่านระวังไว้ดี ถ้าหากว่าท่านไปหลงเชื่อเขา อาจจะต้องเสียเงินโดยใช่เหตุ เพราะฉะนั้น ต้องระวังให้ดีในเรื่องของ คนหลอกลวงในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน บางท่านนั้น ก็ จะได้งานที่ดี บางทีบางครั้งนั้น ท่านเคยตกงานอยู่หรือว่าท่านเคยว่างงาน ในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานทำ จะเป็นงานที่เรียกว่าใหม่ๆ ท่านเคยไปสมัครงานที่ไหน หรือว่าเคยไป เรียกว่าไปขอทำงานกับ บริษัทโน้นบริษัทนี้หรือว่าทางอื่น ท่านอาจจะได้รับข่าวดี เขาอาจจะเรียกตัวของท่านนั้นให้ไปทำงาน บางท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ท่านก็จะได้เกรดที่ดี ท่านอาจจะได้โควต้าไปเรียนต่ออีกต่างหาก บางท่านนั้น ครูบาอาจารย์ก็รักใคร่สนับสนุนให้ท่านไปเรียนต่างประเทศอีกต่างหาก ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็ถือว่าโอกาสดี อยากได้อะไรก็จะได้ในช่วงนี้ ของใช้ของ อะไรในบ้านในช่องในเรื่องของส่วนตัวในช่วงนี้ ก็จะมีมาหาท่านอย่างง่ายดาย ดวงการเงินของท่านนั้นภายในช่วงนี้ ก็จะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าดีทั้งนั้น ในช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าเงินทองในช่วงนี้ท่านขาดมือ ท่านก็ จะเอ่ยปากขอร้องกับใคร ก็จะได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ไม่มีใครที่จะรังเกียจตัวท่าน แต่ก็ขอให้ท่านระวัง อาจจะมีการที่เรียกว่า มีคนเข้ามาขอพึ่งบุญบารมีของท่าน อาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินท่านในช่วงนี้ ก็ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดี อย่าไปหลงเชื่อเขาให้มากนักในช่วงนี้ ภายในช่วงนี้ราศีสิงห์นั้น อยู่ในช่วงที่ดีถือว่า ท่านจะทำอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการท่านอยากจะ ลงทุนอะไรในช่วงนี้ในเรื่องการค้าขาย ท่านก็จะขายดิบขายดี ถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการ หรือว่า สร้างร้านใหม่ๆก็จะเป็นโอกาสดีของท่าน ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลกำไรทั้งนั้น ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเกษตรกร ก็จะยิ่งดีใหญ่ในช่วงนี้ จะได้ผลผลิตที่ดีงาม จะทำอะไรก็จะได้ดั่งใจที่ท่านต้องการ บางท่านนั้นก็ทำงานเกี่ยวกับ รับราชการในช่วงนี้ก็ถือว่าดี จะมีเจ้านายคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ให้ความสนับสนุนและมีการส่งเสริมให้ท่านได้ดี บางท่านก็นั้นก็อาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหาก ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์อยู่ในช่วงที่ดี พอมาถึงในวันที่ สิบสาม นั้นดาวพระอังคารก็จะเข้าสู่ราศี พฤษภ ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสทอง จะหยิบจับอะไรก็จะมีผลสำเร็จจะมีคนให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู เจ้านายก็จะรักใคร่ จะทำอะไรก็จะมีความโปร่งใส ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ท่านเป็นคนใจบุญสุนทาน อีกต่างหากท่านชอบช่วยเหลือบุคคลภายนอก ถ้าหากว่าใครมาขอร้อง ไม่ว่าจะเป็น คนเฒ่าคนแก่หรือว่าผู้หญิงผู้ชาย ท่านช่วยได้ท่านก็จะช่วย บางทีบางครั้งท่านก็ฟักเงินในกระเป๋าท่านออกไปก่อน ช่วยเหลือให้ท่าน ที่ตกทุกข์ได้ยากนั้น หลุดรอดจากการที่เรียกว่าลำบากลำบน บางทีบางครั้งนั้น ท่านเป็นคนใจดีมีที่เรียกว่าใจกุศลทำบุญทำทาน ท่านก็ชอบอยู่แล้วทางนี้ บางท่านชาวราศีสิงห์นั้น บางท่านก็ได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคน เรียกว่ามีบริวารล้อมหน้าล้อมหลัง จะไปทางเหนือจะไปทางใต้ ก็มีคนคอยติดตามท่านอยู่ในช่วงนี้ ภายในช่วงนี้จะมีญาติพี่น้องที่ ห่างเหินไปในช่วงก่อนนั้น ก็จะกลับเข้ามาหาท่าน ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ คนที่เคยรัก ก็จะกลับคืนมาอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นยังโอเค ก็จะมีความรักสืบต่อไป คนที่เคยทิ้งกันไปนาน ก็จะกลับมาอีกเช่นเดียวกัน แล้วจะมีพี่มีน้องที่เคยห่างเหินไปนั้น ก็จะกลับมาอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่านนั้น จะมีการที่เรียกว่า ดีจะมีคนที่เรียกว่าชักพาให้ท่านได้พบกับเนื้อคู่อีกต่างหากสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนนำพาให้ท่านได้เข้าไปพบกันก็ถือว่าจะ เรียกอีกทีก็คือแม่สื่อแม่ชักจะชักนำพาให้ท่านนั้นเข้าไปรู้จักกับเนื้อคู่ของท่านแต่ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้บ้าง การที่เรียกว่าจะเข้าไปเป็นเนื้อคู่หรือว่าไปเป็นคนรักกันนั้นให้ท่านดูให้ดีบางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะไม่จริงใจอะไรกับเราในช่วงนี้ก็ถือว่าให้ท่านคอยสังเกตดูให้ดีด้วยตนเอง ถ้าหากว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่านนั้นก็จะดำเนินการไปด้วยดีจะทำอะไรก็ จะคอยปรึกษาหารือกันจะทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันและก็เอาอกเอาใจกันดีบางคู่นั้นอาจจะมีสมาชิกเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการเงินที่กล่าวมานั้นก็ดีการงานก็ดีโชคลาภพอมีบ้าง ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น พอเข้าสู่ในเดือนกรกฎาคมนี้ตั้งแต่วันที่สิบสามที่ดาวพระอังคารเข้าสู่ราศีพฤษภนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีในตัวของท่านจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองจะมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จทั้งนั้น การงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาหรือว่างานใกล้งานไกลอันนี้ก็เป็นงานที่ท่านสมัครใจ ที่เรียกว่าทำแล้วเบิกบานท่านทำแล้วก็มีความสดใสกระตือรือร้น อยาก มีความสุขอยู่กับงานก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นี้จงทำงานด้วยความสนุกสนานเรื่องการเงินนั้นท่านก็มีใช้มีสอยเรียกว่าไม่ขาดมือ เงินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ทุกช่องทางตราบใดที่ท่านยิ่งขยันทำงานเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะเข้ามาหาตัวท่าน บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนภายนอกเข้ามาขอพึ่งบารมีก็มีในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้น จะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านได้รีบทำได้เลยจะเป็นผลสำเร็จจะมีความเจริญรุ่งเรืองความคิดของท่านนั้นจะก้าวไกล ไปข้างหน้าอีกอย่างไม่มีการถอยหลังก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านไม่มีโรคประจำตัวก็ถือว่าเป็นโชคดีตัวของท่านยังแข็งแรงจะทำอะไรก็มีความขยันเรียกว่าแรงของท่านยังดีอยู่จะทำอะไรก็รีบทำได้เลยสำหรับท่านที่สูงอายุอันนี้อาจจะมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการเจ็บขาปวดแข้งปวดขาเรียกว่า ขาของท่านนั้นจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของโรคประจำตัว อาจจะเดินเหินก็จะไม่ค่อยคล่อง ค่อยๆย่องค่อยๆเดินอันนี้เป็นของธรรมดาของผู้สูงอายุในเรื่องของอุบัติเหตุถ้าหากว่าชาวราศีสิงห์นั้นไม่ประมาท ก็จะไม่มีเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระวังเอาไว้เราไม่ประมาทสักอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราได้ ก็ขอให้ท่าน ที่ฟังคลิปของเรานั้นจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วถ้าหากว่าเห็นดีเห็นงามก็เอาไปปฏิบัติทำตามถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้ แล้วเราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยกับในรายการของเราก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ